ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งในงาน Amazing NanMarathon 2025 นะครับ ข้างหน้านี่ก็จุดสตาร์ทนะครับ พร้อมไหมเชษ
พร้อมครับ
โอเคนะครับ
พร้อมสู้ครับ
วันนี้ธีมขาวดำนิดนึง โอเค ครับครับครับเตอร์นะครับ pacer สู้ๆสู้ๆดูยังโล่งๆอยู่นะครับ ประมาณตี 2โอเคครับพี่ มีกาแฟอาราบัตให้ทานนะครับ น้ำดื่มซิกรีดิ
วิ่งวันนี้ก็ติดริบบิ้นดำไว้อาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
RoyalD รสองุ่นนะครับ อีก 20 นาทีสตาร์ทนะครับ อร่อยรสองุ่นเลยนะครับ กินเพิ่มพลังก่อนวิ่งนะครับไปเอเพกตัวใหม่เป็นไงบ้างครับ
มัน
น้องอ้น
แข็งนิดนึงครับเด้งๆ
เขาว่าแข็งอยู่
ใช่แข็งอันนี้ผมวิ่งเก็บระยะมาประมาณ40กว่าโลละแต่ว่าเขาวิ่งยาวสุดเลย24เลยไม่รู้ว่าวิ่ง42เป็นไง
เดี๋ยวคุยกันน้องอ้น โอเคครับไป
เจอกันนะพี่โชคดีครับ
ครับครับ ด้านข้างนี้ก็วัดภูมินทร์นะครับ ยืนไว้อะไรกันนะครับ อีก 2 นาทีปล่อยตัวนะครับ
30 seconds 30 วินาที
เตรียมตัวให้พร้อมนะคะกับการสตาร์ท 42 กิโลเมตรที่ตี 3นะคะ
10 seconds. If you're ready, on your mark. 3, 2, 1, let's go! Let's go, let's go!
ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้ปลอดภัยค่ะ
Yay! 42K
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
AmazingNanMarathon2025. Is it about 63 mineral water?
ปล่อยตัวนะครับ 2 โลนะครับ 11 นาที
มาครั้งแรกก็ประทับใจเลยนะครับ Amazing NanMarathon 2025 กับเส้นทาง 42 กิโลเมตร ที่ไม่วนซ้ำลูปเดิม วิ่งชมตัวเมืองน่าน และเส้นทางชนบท หลังจากกิโลที่ 21 ก็จะเจอกับเนินขึ้นขึ้นลงลงตลอดเส้นทาง ความชันตลอดระยะก็ไม่ธรรมดา และต้องวิ่งในความมืดเกือบ 3 ชั่วโมง แต่ก็สนุกประทับใจ
2 กิโลนะครับ
กับเส้นทางนี้จริงๆนะครับ
21 กิโลฝั่งขวาเลยค่ะ โอ้42ผู้หญิง แป๊บนึงนะคะ วิ่งเข้าเส้นชัยสวยๆขอ
เลิกงานแล้ว
สุดยอด สุดยอด
อันดับเท่าไหร่ครับ โอ้โห สุดยอด อันดับสุดท้ายพอดี
ชื่อโต้งครับผม
โต้งอันดับ3
สิริพงศ์ครับ
สิริพงษ์อันดับ4ห่างกันนิดเดียว
เดียวไล่มาด้วยกันครับผม
เยี่ยมมาก
ครับผมติดที่5รุ่น40ถึง49ครับ
สุดยอด น่าจะห่างกันประมาณ 2 วินาที
2 วินาทีแล้ว
ตะคริวมาใช่ไหม ช่วงหลังก็เลยเดิน แล้วก็วิ่งวิ่งช้าๆ
มันตรงนั้นอ้วกครับ
อ้วกเลยใช่ไหม
38 ครึ่งอีก
โอเค
นี่หน้าแบ็คไฮโปรตีนหยิบได้เลยค่ะนี่หน้าแบ็คไฮโปรตีนหยิบได้เลยนะคะ
ข้าวหลามช็อปครับ เล็งก่อนว่ามีอะไรบ้าง ทานกันหน้าวัดภูมินทร์นะครับ อาหารได้3อย่าง